นี่ค่ะเพื่อนๆ เราได้อะไรมานี่ค่ะ ตัวหม่อน หรือว่าดักแด้นะคะ ดักแด้ค่ะ ดักแด้หรือตัวไหมอะค่ะ ตัวไหม นี่เป็น เราไม่ได้กินนานแล้วนะคะเพื่อนๆ พอดีไปทำบุญ ไปวัด ไปที่วัด ไม่ได้ไป มีชาวบ้านเอามาขายค่ะ ชาวบ้านมาจากต่างจังหวัด ก็เอามาขายนี่ค่ะ นี่ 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 เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วเนาะ คั่วกิน ชอบค่ะ ชอบ หอมค่ะ สดๆ ใหม่ๆ ไม่ได้เก็บไว้นาน เขาเพิ่งเอามานะคะ นี่ถุงละ 50 บาท โลละ 100 ถูกมากเลยค่ะ ถูกมากเลย แล้วก็ไปเหลือสองถุงพอดี เอ้ย เหลือสี่ถุง ก็มีอีกคนนึงเขาก็อยากได้นะ ก็เลยแบ่งกัน แบ่งกันคนละโล นี่ค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะ ถูกใจมากเลย เดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวจะมากินให้ดูเนาะ แต่จะกินตอนไหนนั้นก็ยังบอกไม่ได้ แต่ตอนนี้จะใส่ช่องฟรีซไว้ก่อน ใส่ช่องฟรีซเก็บไว้ได้ค่ะ เก็บไว้ได้ มันก็จะเป็นการถนอมอาหารอย่างดีเลยค่ะ เป็นการถนอมอาหารอย่างดี ถึงแม้เราจะอยู่ปริมณฑล เราก็มีกินนะ เราก็ได้กินนะ แล้วถูกด้วยค่ะ แล้วถูกด้วย แล้วใหม่ๆ สดๆ ด้วยค่ะ ใหม่ๆ สดๆ เลยเนาะ ใหม่ๆ สดๆ เหมือนเราเมื่อตอนเป็นเด็กเนาะ เขาจะปั่นไหมเนาะ ปั่นไหม แล้วเขาก็จะมีตัวหม่อนเนี่ย ตัวหม่อน แต่เขาเรียกดักแด้ เนี่ย ดักแด้ เป็นอาหารนะคะ เป็นอาหารนะคะ อันนี้คืออาหารนะคะ เป็นอาหาร ไม่ใช่อะไร เป็นอาหาร เป็นอาหารการกินนะคะ เป็นอาหารการกินของคนพื้นบ้านนะคะ เป็นอาหารการกินของคนพื้นบ้าน ไม่ใช่ว่าอะไรที่น่ารังเกียจนะคะ ขอให้เข้าใจนะคะ อันนี้เป็นอาหารของพื้นบ้านภาคอีสานนะคะ ขอให้เข้าใจนะคะ อันนี้คือเป็นวิถีชีวิตของชาวพื้นบ้านอีสานเนาะ พื้นบ้านเป็นอาหารนะคะ ขอบอกว่าเป็นอาหาร ไม่ใช่อะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวนะคะ เป็นอาหารค่ะ เป็นอาหารชั้นเลิศ เป็นอาหารชั้นเลิศ เป็นของชอบของคนอีสานนะคะ นะ นี่นะคะ อาหารค่ะ เป็นอาหาร เป็นโปรตีนอย่างดีเลยนะคะ อันนี้เป็นโปรตีนอย่างดีนะคะ เป็นโปรตีนอย่างดีนะคะ นี่ค่ะ เป็นโปรตีนนะคะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ อยากเอามาอวดว่าเราได้กินแล้วนะ ขอบคุณเพื่อนๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ